คือ feel แบบอยู่เมืองนอกเลยนะทุกคน มาถึงที่ วังเวียงเรียบร้อยนะครับ เป็นสถานีรถไฟ ได้เสบียงแล้ว ไปกัน และตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ พาข้าวนะฮะ มันเป็นภาษาโคราชนะ มันน่าจะออกเสียงพาเข่านะครับ พาเข่าก็น่าจะแปลว่า มันเป็นที่กินข้าวนะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับ ที่นี่คือสถานีขนส่งโคราช หรือนครราชสีมา ซึ่งเป็นพอร์ตหรือเป็นจุดที่ ทุกคนจะต้องมาผ่านจังหวัดนี้แล้วก็แยกย้ายกันไปจังหวัดอื่นนะครับ ประมาณนั้น ไปเดี๋ยวติดตามด้วย เดี๋ยวจะพาไป vlog ไปหรือเราจะวูบหรือจะวาบแล้วเราจะไปเฮ้ยไอ้ชะเมอเฮ้ยไม่รู้จะ พาไปทำอะไรนะ ฝากติดตามด้วย ไปแล้ว บริเวณนี้ ก็จะมี พวกพี่ที่เขา ส่งอาหารนะครับ ไลน์ Grab ไม่ อยู่ที่ตรงหน้าผาเขา เมืองที่ไม่หลับไหลนะครับ รถมันจอดทุก จอดแล้วก็ไปต่อ รับคนไปต่อ บรรยากาศมันสุดยอดจริง ๆ เลยนะทุกคน แหมดูแบบกว้างๆเลยเนี่ย เห็นปะ โอ้ ไปกันต่อ ตอนนี้ผมก็มาหาเสบียงก่อนนะจ๊ะ ก่อนที่จะเดินทางเป็นผู้ขับรถ คนแรก มือแรก ได้เสบียงแล้ว ไปกัน และที่นี่เราก็อยู่ที่ จังหวัด หนองคาย
น้องคาย วันนี้อากาศดีครับผม
แล้วก็ มาอยู่กับน้องชายผม
เฮ้ยมึงเกิดมาใกล้กูบ้าง
เรากำลังซื้อปี้อยู่นะครับ ตอนนี้
ซื้อปี้ผมชอบมากเลยเขาเรียกปี้
นะพาสปอร์ตพร้อมนะ ซื้อปี้ข้ามไป
เพื่อจะไปปี้
เพื่อจะไปลาวนะ vangvieng กัน เจอกันนะ เนี่ยตอนนี้คนลินหินหินอยู่นะ เนี่ยบรรยากาศ ประมาณเวลา เดี๋ยวดูกันแป๊บนึง6 โมงนะครับ เป๊ะ ที่นี่นะครับหนองคาย โอ้ยมีหนองคายอุบลด้วย เอ๋ยแจ๋วเลย นี่ น้องชายกำลังซื้อปี้อยู่ แม่แจ๋วเลย คนขายปี้ก็
แถวนี้จอดได้หมดเลย
ได้อยู่นะ
ไม่ทาง
หนองคาย เขาเรียกอะไรนะฝั่งนู้น
บขส
ไม่บอกที่เราจะข้ามไปอ่ะ
ข้ามไปวังเวียงไอ้พี่เวียงจันทร์
เวียงจันทร์
สนามบินเพื่อนผมพี่โจอ่ะที่ว่าเมื่อกี้นั้นเล่าให้ฟัง
นี่ทุกคนเรามาเจอกันคำแรกนะครับกับพี่ชายผม
อ๋อ นางสาวตาตะวันน่ะเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คนนี้ พี่เล็กเอ
พี่เล็กระวังนะเดี๋ยวมันตอดนะพี่เล็ก
บอกมันนอนแล้ว
<laughs>
นี่พี่เล็กเดี๋ยวเราจะพากันข้ามไป vangvieng เอ้ยไม่ใช่นั่นแหละไปวังเวียงนั่นแหละ เพราะเราอยู่ตรงนี้หนองคายอยู่แล้วเนี่ยพูดไม่ถูกเลยอ่ะโอ้ยตื่นเต้น <laughs> ไป เปลี่ยนฉากไป ตอนนี้เราก็มากินข้าวตอนเช้านะครับ
มีโจ๊กเจ๊อะไร
ขนมปังปิ้ง กับ โจ๊กไข่กระทะนะฮะนี่อยู่ที่ร้านคุณอะไรไม่ทราบนะฮะ โอ้ยร้านมิมเอ็มไข่กระทะจังหวัดหนองคายนี่เลยบรรยากาศของร้านก็
ราคา
สวยๆนะเนี่ยประมาณนี้เลยสะอาด
750 บาทเลยนะ
นี่บริเวณครัวก็สะอาดเรียบร้อยนะครับนี่แม่ค้า ก็น่ารักด้วยเห็นไหมนี่
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวรอไปกินกัน แล้วทุกคนครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ วังเวียงเรียบร้อยครับเป็นสถานีรถไฟนะตรงนี้ นี่เห็นไหมครับตรงนี้ เป็นทางออกนะครับ ว้าวบรรยากาศมันสุดยอดมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวให้ ดูข้างหลังนะครับนั่นน่ะ มันหมอกชัดๆเลยนี่คือมันหมอกแบบต่ำๆมากๆเลยนะทุกคน มันสุดยอดจริงๆเลย เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสเดี๋ยว ขึ้นไปเก็บภาพให้ดูนะ แล้วอีกขั้นหนึ่งเย้ <laughs> โอ้สุดยอดวะ <laughs> แล้วเหมยมาแล้วเย้ วู้ฮู้ เอ้ เหมย มาแล้วเย้เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง โอเคไหม
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เอ้ยบอกความรู้สึกหน่อย
โอเค
เสียวไหม เสียวไหม เสียวบอ เสียวบอเฮ้อนั่นแล้ว พี่เล็กมาแล้วพี่เล็กเอ้ยปล่อยมือด้วยโอ้ยบินมาแล้ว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 เฮ้ย
เยี่ยมเลย
โอ
โอ้เยี่ยม
้ เป็นไงบ้าง
เยี่ยมครับเยี่ยมครับครั้งแรกนะครับครั้งแรก
โอ้ยสุดยอดเลยครั้งแรกเหมือนกัน คนนี้สลิงยุบเลยนะครับมาแล้วนะครับรู้จักน้ำหนักนะ
ช้างน้ำช้างน้ำ
มาแล้ว
ยกขาสูง
เป็นยังไงกลัว
กลัว ว่ะ
ยืน
กลัวกว่ากูบินอีก
โอ้ยมาเลย
เยี่ยมสุดยอดเลยโอ้
ไม่น่ากลัวว่ะ นี่ทุกคนดู เอาพวกเรามาแล้วเข้าซีนหน่อยแล้ว เดี๋ยวดูข้างหลังฝั่งนี้โอ้โห
แอบเสียว
มาอีกคนแล้ว มาแล้วเอาเมย
สาวจีน เอ้า
แล้ว
สวยเหรอดิ
สุดยอด ครั้งแรกเป็นไงครับครั้งที่สองเป็นไง
ผมเฉยๆแบบแรก
เฉยๆใช่ไหมโอ้โห คนนี้นะครับต้นไม้โยกเลยนะฮะ
มาแรงมาก
มาแล้ว เอ้ย
ยกขาขึ้นยกขาขึ้นโอเค โอ้ยแม่งใจกูใจใจเนาะใจ
ใจ
लाडली चेली मैं लाडली चेली मैं लाडली चेली मैं लाडली चेली अब है क्यों पराया काज बरखी जो मैं ते बुलाया मैं लाडली चेली मैं लाडली चेली मैं लाडली चेली। मैं लाडली चेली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 ।
เออใช่เอาคนละรอบ มาแล้ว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 ใครเนี่ยอาจารย์โตโอ้อาจารย์โตมาแล้วนี่กำลังชักใหญ่เลยชักตัวเบรกครับผม ตัวเบรกมาแล้วอาจารย์โตมาแล้วมาแล้ว
แวว
เป็นยังไงเป็นยังไง
เร็วโคตรเร็วเลยอ่ะ
เฮ้ยเสียวเลยครับไปดูทำครับทำหมดเลยครับ
โอ้ยทำนี่หดตั้งนานแล้ว
เอ้ย
जो यो वीराना देश वीराना देश बचपन की याद ऊंची हूँ तेरी माया काज बरखी जो मैं ते बुलाया मैं लाडली चेली मैं लाडली चेली मैं लाडली चेली।
เปีย เดี๋ยว รออยู่ เอาไปไปเอาเมยไป
มากินก่อน
โอ้โหทุกคนประสบการณ์ แม่ มันสุดยอดจริงๆ
ไม่ธรรมดา
ทุกคนครับตอนนี้ ที่นี่นะครับ zipline 8 จุด ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ8 จุดนะครับที่นี่แล้วก็มีบรรยากาศ แม่น้ำอยู่ข้างล่างนะครับเป็นน้ำที่เขาเรียกว่าถ้ำน้ำน้ำมันจะไหลออกมาจากข้างล่างของถ้ำนะครับแหมสุดยอดจริงเลยครับ
เดียวอ่ะ500ไม่รู้ว่าเป็น
นี่
สายเคเบิลขึงจากตรงนู้นมาตรงนี้ยังไง
ผู้เล่นของเรานะครับ
อ๋อมันมีชนกขัน
สุดยอดจริงเลยมาเติมแบตเติมพลังได้ที่นี่นะครับ
ไม่ใช่ชนะขันแต่ตอนแรกท่านเดินสายอ่ะ
क्यों पराया काज बार थी जो मैं ते बुलाया, मैं लाडली चेली, मैं लाडली चेली, मैं लाडली चेली।
เมยอาเมยอาเมยอาเมย เป็นไงบ้าง
โอเค
สุดยอด
อาเมอร์เก่ง
มา อันนี้ผู้ช่วยนะ มาแล้วผู้ช่วยโอ้
เบรก ABS มาด้วย แน่นอนเลย
มานะพี่เล็ก เดี๋ยวพระเจ้าขึ้นไปโอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ได้สวย
หนึ่งสอง โอ้ยยังเสียวอยู่คือเก่าแล้วทุกคน โอ้ เย้ สุดยอด อย่างที่บอกนะครับทุกคนนี่ น้ำมันผุดมาจากใต้ภูเขานี่นะครับ เนี่ยแล้วก็ไหลไปนู่นครับ zipline ก็อยู่บริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ขึ้นลงขึ้นลงตรงนี้นะครับสุดยอดจริงๆ บรรยากาศธรรมชาติแบบนี้มาตอนนี้เราลงรถเฮ้ยไม่ใช่ลงรถไฟ จากวังเวียงมาที่เวียงจันทร์แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะลงไปข้างล่าง เดี๋ยวลงฝั่งนี้ก็จะมีลงลิฟต์นะเนี่ย ฝั่งนี้ ใครที่แบบขี้เกียจเดินก็ลงลิฟต์นะอย่างเราเราก็แข็งแรงเราก็เดิน ลงบันไดเอานะ นี่ ไปแล้วไปโน่น สบายดี นี่เนี่ยสวัสดีครับ <laughs> คือ feel แบบอยู่เมืองนอกเลยนะทุกคนเหมือนอยู่ฮ่องกงอยู่เกาหลีใต้เลยนะประมาณนี้เลย feel แบบนี้เลยนะเดี๋ยวเลย แบบลง feel ลงเครื่องอ่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นลิฟต์มาแล้วนะเนี่ย <laughs> ขึ้นบันไดเลื่อน นะทุกคนเนี่ย ขี้เกียจเดินแล้วเราก็ขึ้น บันไดเลื่อนมานะเนี่ยแจ๋วเลยเดี๋ยวไปดูด้านบนว่าเป็นไงไป นะทุกคนตอนนี้เราก็มาแบบ ทางออกเลยนะ เนี่ยทางออกขาวมากเลย <laughs> โอ้ไปว่ากัน เดี๋ยวต้องเหมารถต่อ อ๋อฟังรู้ใช่ไหม เนี่ย ไปเดี๋ยวเราต้องเอาฟรีให้เขาสแกนนะ